ว้าวนี่เรามาดูนะครับพรีเซนเตอร์ของนิสสันกระบะนาวาร่ากันนะครับ อันนี้คือการถ่ายทำเบื้องหลังนะครับ เร็วโคโยตี้นาวาร่าเร็วจัดหนักจัดเต็มเลย ไปหมดแล้วมายานากู โอ้โหย่อหน่อยย่อหน่อยย่อลงหน่อยงอ แน่นอนแน่นอน ครับเรามาดูอรุณกับรัตนากันนะครับ งอ รัตนาสู้เขารัตนาสู้เขา ย่อหน่อยอรุณย่อหน่อยอรุณ เร็ว ว้าฝากระโปรงแทบยุบกันเลยทีเดียว